หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้ยายสีพาน มาเบิงนี่นะจ๊ะเนาะเห็นบ่จ้ะ อัน ของยายเนี่ยจ้ะ อันที่เฮาสิมาเอาอันผู้ติดตามที่ว่าบ่ต้องโชว์ผู้ติดตามนะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาผู้ติดตามเสี่ยงได้เนาะจ้ะโดยที่บ่ให้คนอื่นเห็นว่าเฮามีผู้ติดตามเท่าใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า มาดูยายสิพามาเฮ็ดนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง ก่อนอื่นนะจ๊ะเฮาก็เข้าไปในนี่เลยนะจ๊ะเนาะ เข้าไปใน Google Chrome นะจ๊ะเนาะในไอ้นั่นเฮานะจ๊ะในคอมพิวเตอร์เฮานะจ๊ะเฮาเข้าไปตรงนี้นะจ๊ะ เฮากดไปเลยนะจ๊ะเนาะแล้วมันก็สิขึ้นหน้าเฮา แล้วเฮาก็สิเข้าไป YouTube นะจ๊ะช่อง YouTube เฮานะจ๊ะนะ นะจ๊ะเข้าไปช่อง YouTube นะจ๊ะ แล้วก็เฮาก็เข้าไปตรง YouTube นี่นะจ๊ะเนาะ มันก็สิขึ้นช่อง YouTube ของเฮา YouTube Channel เฮาเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง วันนี้เฮาก็มาขึ้นตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ มาขึ้นช่องของเฮาเนาะจ้ะเพราะว่าอันที่มันเห็นบ่คือกันเนี่ยคือจัง เนี่ยยายเพิ่งเปลี่ยนสัญลักษณ์ช่องยายมื้อนี้เนาะจ้ะมันก็เลยบ่ทันได้เปลี่ยนเบิดนะจ๊ะปกติมันสิเป็นรูปนี้เนาะจ้ะเนาะ ที่จริงมันอันเดียวกันนะจ๊ะเนาะแต่ว่ามันเขาบ่ทันได้เปลี่ยนให้ยายนะจ๊ะยายก็สิกดเข้าไปตัวนี้นะจ๊ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ กดไปตัวนี้แล้วก็กดมาตรง YouTube Studio นะจ๊ะเนาะ เฮาสิเข้ามาตรง YouTube Studio กดเลยนะจ๊ะเนาะกดเลยเห็นบ่นะจ๊ะ YouTube Studio นะจ๊ะเนาะกดเลยนะจ๊ะเนาะกดเลย แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเบิ่ง YouTube Studio เฮานะจ๊ะ เห็นบ่จ๊ะ มันนี่มันมาขึ้นละมันมาขึ้นของเฮาแล้วนะจ๊ะ มันมาขึ้นของเฮาแล้วมันนี่เห็นบ่จ๊ะพี่น้องจ๊ะ เห็นบ่มือย้ายมานี่แล้วจ้ะเฮาสิมากดตัว Setting นะจ๊ะเนาะ ตัว Setting นะจ๊ะ ตัวฟันเฟืองนี่ละจ้ะเฮาสิมากดตัวนี้นะจ๊ะเนาะ ตามทันบ่จ๊ะตามทันบ่ทันอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ นะจ๊ะมากดตัวนี้นะจ๊ะกดเข้าไปปุ๊บ เห็นบ่พี่น้อง มันก็สิขึ้นรูปนี้ขึ้นมานะจ๊ะในหน้าจอเฮานะจ๊ะมันจะขึ้นรูปนี้ขึ้นมานะจ๊ะ เวลามันขึ้นรูปนี้ขึ้นมาเนาะพี่น้องจ๊ะ ขึ้นรูปนี้ขึ้นมา แล้วเฮาก็สิมากดตัว Channel นะจ๊ะ ทันบ่จ๊ะพี่น้อง ตามทันบ่ มากด Channel นะจ๊ะ ปึ๊บ มากด Channel พอเฮากด Channel ปุ๊บมันสิขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะจ๊ะเนาะพี่น้อง มันสิขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะจ๊ะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะจ๊ะเห็นบ่จ๊ะ Advanced นะจ๊ะ Setting นะจ๊ะเห็นบ่ แต่ว่าภาษาไทยเขาเขียนว่าหยังยายบ่ฮู้นะจ๊ะเพราะว่าอันความยายเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะให้คิดตัวนี้นะจ๊ะเนาะตัวนี้นะจ๊ะ Advanced นะจ๊ะเนาะ Setting นะจ๊ะ ยายก็สิขึ้นมานะจ๊ะเนาะ กดตัวนี้นะจ๊ะกดเข้าไปปุ๊บ พี่น้องอันนี้มันก็สิให้เฮาตั้งค่านี่แหละนะจ๊ะเนาะ ตั้งค่าแล้วมันนี้เฮาก็มากดดีนะถอยหลังลงไปข้างล่างนะจ๊ะ เลื่อนลงไปนะจ๊ะไป ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยพี่น้องเห็นช่องนี้บ่จ๊ะ เห็นช่องนี้บ่ เนี่ยช่องสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ Display นะ the number of people subscribe of your channel เห็นบ่จ๊ะมันเขียนไว้นะจ๊ะเนาะ ถ้าเกิดว่ามีกากบาท มันสิมีกาสมมติว่ามีกากบาทน้ำเงินนะจ๊ะมีกากบาทขีดถูกนะจ๊ะถึงว่ามันมีกากบาทที่ถูกแปลว่า อันเฮาโชว์นะจ๊ะเฮาโชว์ว่าเฮาได้ sub เท่าใดนะจ๊ะเนาะ เฮาโชว์ว่าเฮาได้ผู้ติดตามเท่าใดนะจ๊ะ นั่นคือการโชว์ของเฮานะจ๊ะเนาะ โชว์ว่ามีผู้ติดตามเท่าใดถ้าเกิดว่าเฮาเป็นช่องว่างๆเปล่าสิ อันนี้คือยาย บ่โชว์นะจ๊ะอันนี้คือยายบ่โชว์นะถ้าเป็นช่องสี่เหลี่ยมว่างเปล่าเนี่ย สิบ่มีการโชว์นะจ๊ะ สิบ่โชว์ผู้ติดตามนะจ๊ะ สิบ่โชว์ ผู้ติดตามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่แหละนะจ๊ะ ถ้าทุกคนมีนะจ๊ะทุกคนมีก็แค่กดออกเนี่ยมันจะเป็นกดถึงสินะจ๊ะเนาะ ถ้ากดถึงนี่คือผู้ติดตามนะจ๊ะเขาก็นั่นเต็มถ้ามันเป็นแบบนี้นะคือมีผู้ติดตามนะจ๊ะ ผู้ติดตามเนี่ยเขาอันคนอื่นสามารถเบิ่งได้นะจ๊ะถ้าเกิดมันเป็นตัวแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเกิดเขาบ่ต้องการเขาก็แค่ กดลบออกสินะจ๊ะเนาะ บ่อยากโชว์นะจ๊ะบ่อยากโชว์ผู้ติดตามนะจ๊ะเนาะเขาแค่กดลบออกนะจ๊ะ กดลบออกแล้วเขาก็มากด close ซะนะจ๊ะนะกด close ตัวนี้นะจบแล้วนะจ๊ะเนาะ มันก็สิมีประมาณนี้ล่ะจ้ะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ประมาณนี้ นี่แหละ อันยายมาเฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใด มีหยังสงสัยก็ ถ้ายายรู้ยายก็สิบอกได้จ้ะเด้อถามยายได้ แต่ว่าเว้าเรื่องเก็บเหรียญเนาะตอนนี้ยายเก็บเหรียญอยู่นะจ๊ะยายเก็บเหรียญอยู่ ยายก็ ว่าจังใดดีล่ะยายยังบ่ฮู้นะจ๊ะว่า ไปจังใดนะจ๊ะ ยายได้ยินว่าเดือนแรกนะจ๊ะเดือนแรกเขาสิหักทุกคนนะจ๊ะเนาะของยายเก็บเหรียญบ่ทันฮอดเดือนนะจ๊ะบ่ทันฮอดเดือน ก็วันที่1นี่ก็ครบเดือนหนึ่งนะจ๊ะยายก็ถาเบิ่งนะจ๊ะว่าเพิ่นสิหักยายบ่ ยายก็แค่ถาเบิ่งว่าเพิ่นสิหักยายบ่ ว่ายายเก็บเหรียญนะจ๊ะ ว่าเพิ่นสิหักยายบ่ยายก็เลยท่าเบิ่งว่า เพิ่นสิหักจั่งใดเพิ่นสิไปจั่งใดนะจ๊ะเนาะ ถ้าเพิ่นหักจั่งใดหรือว่าจั่งใดยายสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อว่าเพิ่นยายหักยายเท่าใดนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ยังมี ข้อ สงสัยกันอยู่ดอกนะจ๊ะว่า เฮ็ดจั่งใด เพิ่นหักบางคนก็บอกว่าหักค่าพินหักทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ในความรู้สึกของยายว่าถ้าหักค่าพินนี่มันต้องเป็นแบบหัก ตายโตเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องพี่น้องว่าคือยายบ่จ๊ะ พี่น้องว่าคือยายบ่ถ้าเพิ่นหักค่าพินนี่เพิ่นต้องมีแบบ ต้องตายโตเลยนะจ๊ะค่าพินน่ะต้องแบบหักทอกันเลยนะจ๊ะแต่ที่ยายได้ยินมาว่าเพิ่นหัก บ่ทอกันแม่จ้ะยายก็เลยงงนะจ๊ะ เพราะว่าตามที่ยายเข้าใจนี่ เพิ่นก็หักเพิ่นอาจสิหักค่า อีโมจินะจ๊ะค่ารูปภาพค่าหยังนะจ๊ะเนาะอันนี้ตามที่ยายศึกษามาเนาะจ๊ะแต่ว่าก็ บ่ฟันธง100%นะจ๊ะเนาะว่า แต่คิดว่าเพิ่นคงสิบ่สิเอาขาดทุนหรอกนะจ๊ะหักค่าอันสติกเกอร์ค่าหยังเพิ่นต้องหักเอาแหละเนาะจ๊ะเนาะยายว่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นต้องไปเสีย ให้บริษัทสติกเกอร์แหมยายคิดว่านะเพราะว่าถ้าเกิดหักค่าพินนี่ต้องหักท่อกันเด้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะรอเบิ่งนะจ๊ะว่าของยายสิโดนหักเท่าใด เพราะว่าตอนนี้ยายก็ บอกหยังหลายบ่ค่อยได้นะจ๊ะเพราะว่ายายบ่ทันได้ครบเดือนนะจ๊ะยายเก็บเหรียญบ่ทันได้ครบนะจ๊ะเนาะ บ่ทันได้ครบเดือนเอาไว้ยายครบเดือนก่อนยายสิบอกว่าเพิ่นหักของยายเท่าใด เพิ่นอาจสิหักของยายเบิดเลยหรือเริ่มต้นใหม่ ก็บ่ฮู้นะจ๊ะเนาะเดือนแรกนะจ๊ะ ต้องรอเบิ่งวันที่1หรือจั่งใดยายสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะผู้ใด มีหยังสงสัยก็ ถามยายได้เลยเด้อจ้ะเด้อถ้ายายฮู้ยายก็สิบอก อันใดยายบ่ฮู้บ่แน่ใจยายก็สิบอกว่ายายก็บ่แน่ใจคือกันนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า พี่น้องนะจ๊ะคลิปนี้ยายก็สิมาเว้า วิธีมาบอกวิธีการเอาอันนั่นออกส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ เอาอัน subscribe ออกบ่อันแบบว่าเขาเอิ้นหยังอะปิด subscribe บ่ให้คนอื่นเห็นนะจ๊ะเนาะเนี่ยเฮาเข้าไปตรง setting นะจ๊ะเนาะคลิปนี้ยายก็สิมาเว้าให้ฟังแค่นี้เนาะจ้ะเนาะแล้วจั่งใดมีหยังก็ถามยายใหม่เด้อจ้ะเด้ออันพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะโอเคนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าขอให้โชคดีทุกคนนะจ๊ะพันๆทุกคนเด้อจ้ะเด้อโชคดีจ้ะโชคดี